สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องก็จะมาสรุปตำนานอนิเมะจอมยุทธ์ภูตถังซาน อี พี ที่หนึ่งแปดห้า นะคะ เป็นตอนที่การโจมตีของฝูงฉลามขาวกับฝูงวาฬเพชฌฆาตนะคะ เปิดมาก็จะพบว่าราชาวาฬเพชฌฆาตได้รู้แล้วว่าเสี่ยวไปเป็นคนลอบโจมตี ก่อนเปิดศึกทุกคนก็มารวมตัวกัน แล้วทั้งหกคนก็ได้เปิดทักษะที่เจ็ดกายแท้วิญญาณยุทธ หลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็ได้ต่อสู้กัน เสี่ยวไปได้เปิดเขตแดนฉลามปีศาจปะทะกับทักษะใบมีดสมุทรของราชาวาฬเพชฌฆาต ราชาวาฬเพชฌฆาตสงสัยว่าทำไมเสี่ยวไปถึงมีพลังเพิ่มขึ้น ก็เนื่องจากเป็นทักษะสนับสนุนของหนิงหลงหลง ในไม่ช้าราชาวาฬเพชฌฆาตปีศาจได้เปิดเขตแดนวาฬเพชฌฆาต ทักษะเขตแดนเป็นคลื่นเสียง ทำให้ฝ่ายตรงข้ามได้รับผลกระทบทางสมอง เป็นเขตแดนที่เต็มไปด้วยความดุร้าย ถังซานเห็นท่าไม่ดีจึงคิดกำจัด จึงใช้ทักษะเขตแดนเทพสังหารนรกอสูรโจมตีกลับ สามารถข่มพลังของราชาวาฬเพชฌฆาตได้ถึงเจ็ดส่วน ลดพลังจิตของศัตรูไม่หยุดหย่อนและเพิ่มความเร็วการโจมตีทุกด้าน หลังจากที่ถังซานได้ทำลายเขตแดนวาฬเพชฌฆาตได้ หนิงหลงหลงก็ได้เปิดทักษะสนับสนุน เก้าสมบัติเลื่องชื่อ จูจูชิง ใช้ทักษะกรงเล็บโลกัน ไปเฉินเชียงได้ใช้หน้าไม้จูเก๋อในการสังหารวาฬเพชฌฆาต หมาของจิ้นใช้ทักษะที่ห้าฝนดาวตกพญาหงส์ เอ้าซือขาใช้ทักษะก๊อปปี้ของหมาของจิ้น ทักษะที่หกพญาหงส์ทลายเมฆา ส่วนวาฬเพชฌฆาตปีศาจโจมตีด้วยลำแสงสีแดงใส่ถังซาน ถังซานจึงใช้ทักษะเอกภพทะลวงมารโจมตีกลับ ราชาวาฬเพชฌฆาตไม่ยอมจึงใช้ทักษะพายุน้ำแข็งโจมตีถังซาน ถังซานหลบได้ด้วยทักษะเคลื่อนไหวดั่งเงาพราย และโจมตีกลับด้วยทักษะที่ห้าหอกราชาเงินคราม ตัดภาพมาที่ปีปีตง เธอรู้สึกได้ว่าลูกสาวของเธอได้กำลังทำบททดสอบเพื่อที่จะเป็นเทพ แล้วภาพก็ตัดมาที่ฝั่งมหาสมุทร ราชาวาฬเพชฌฆาตปีศาจคิดจะระเบิดตัวเอง และให้ทุกคนตายไปพร้อมกัน ถังซานจึงใช้ทักษะอาวุธลับสำนักถัง ทักษะดาวตกโผนดวงเดือน เป็นการโจมตีที่ใช้น้ำแร่จากธาราสองขั้ว เหวี่ยงไปในอากาศโจมตีวาฬเพชฌฆาต ทำให้วาฬเพชฌฆาตตายในที่สุด รางวัลของบททดสอบที่สี่ พลังวิญญาณเพิ่มขึ้นหนึ่งระดับ ไต่มู่ไปจาก เจ็ดสิบแปด เป็น เจ็ดสิบเก้า หมากหงจิ้นจาก เจ็ดสิบหก เป็น เจ็ดสิบเจ็ด เอ้าซือขาจาก เจ็ดสิบห้า เป็น เจ็ดสิบหก จูจูชิงจาก เจ็ดสิบเจ็ด เป็น เจ็ดสิบแปด หนิงหลงหลงจาก เจ็ดสิบหก เป็น เจ็ดสิบเจ็ด เสี่ยวอู่ได้รับรางวัลซ้อนทับ ส่วนถังซาน ความสัมพันธ์ใกล้ชิดเทพสมุทรเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และท่านย่าทวดป่อไสสี ได้บอกกับถังซานว่าเมื่อ ความสัมพันธ์ใกล้ชิดเทพสมุทรมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถใช้แสงแห่งเทพสมุทรได้ แสงแห่งเทพสมุทรคือสัญลักษณ์ของความน่าเกรงขามของเทพสมุทร แม้ไม่มีพลังโจมตี แต่กลับสยบทุกสรรพสิ่งในมหาสมุทร รวมถึงวิญญาจารย์สมุทรได้ เป็นพลังที่บริสุทธิ์และอ่อนโยน แต่มีความแข็งแกร่ง ตัดมาที่เซียวหลนเสียว นางได้ผ่านบททดสอบที่ห้า ได้รับความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับทูตสวรรค์ นางอยู่ในระดับที่ แปดสิบเก้า ความใกล้ชิด กับเทพทูตสวรรค์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว และนางได้เริ่มการทดสอบที่หก ก็คือยืนหยัดภายใต้การโจมตีของเซียนต้าหลิว ภายในเวลาหนึ่งก้านธูประยะเวลาในบททดสอบภายในหนึ่งปี ตัดจบที่ปีปีตง ได้กำลังเตรียมการฝึกวิญญาณยุทธที่สองให้ถึงระดับราชธินนาพรหมยุทธ์ไปแล้วนะคะ อี พี ที่หนึ่งแปดห้า ฝากติดตาม อี พี หน้าด้วยนะคะขอบ